การตั้งใจการที่เราจำเป็นต้องอบรมต้องฝึกตนบ่อยๆอ,อย่างนี้นะก็ให้พากันรละลึกให้ได้ว่าเนื่องจากว่าการฝึก ตนของเราเนี่ยมันยังน้อยไปเราเราไม่ได้ฝึกตนมามากตั้งแต่ก่อนมาคือตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่นเนี่ยมาการฝึกฝนอบรมตนนี่มันน้อยไปเพราะฉะนั้นเกิดมาชาตินี้เนี่ยเรามันถึงได้สมองทึบในเรื่องศีลธรรม เรื่องธรรมะมอันสุข,ขุมลุ่มลึกเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ไม่สามารถจะบรรลุได้ง่ายๆทั้งนี้ก็เพราะว่าการฝึกฝนอบรมตัวของเราเองทุกคนนี่แหละมันน้อยไปร <c oughs> ะลึกถึงตนให้มันได้ท่านผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนมาแต่ก่อนนั้นมาก พอสมควรแล้วอย่างนี้พอเกิดมาชาตินี้ท่านฟังธรรมท่านก็รู้ทำได้ทันทีสามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ในขณะที่ฟังธรรมจบลงก็มีบางพวกก็ฟังธรรมแล้วก็เข้าใจในแนวทางปฏิบัติได้ทันทีแล้วก็จำเอาแนวทางนั้นไปปฏิบัติตาม <c oughs> เมื่อปฏิบัติไปก็เห็นผลไปทันทีจิตใจก็ด,ด,ด,ดูดดื่มในธรรมะนั้นไปเรื่อยๆในที่สุดท่านก็สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้นี่ท่านผู้ที่ฝึกตนมามากนะย่อมเป็นอย่างนี้แหละ <c oughs> ไม่ใช่ว่าใครๆที่ไม่ได้ฝึกตนมาเท่าที่ควรก็มาบรรลุได้ อันแต่ข้างพระพุทธเจ้านั้นอย่างนี้มันไม่ถูกต้องที่จริงท่านฝึกตนมาตั้งหลายชาติหลายภพมาแล้ว <c oughs> เริ่มแต่เป็นผู้ครองเรือนเป็นผู้ครองเรือนมาก็ฝึกให้เป็นผู้มีศีลห้านี่มาก่อนเมื่อมีศีลห้าบริบูรณ์แล้ววันนี้ก็ฝึกให้มีศีลอุวบสถ แปดค่ำสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งสี่ครั้งอย่างนี้นะถ้าก็ฝึกตนให้นำตนเข้าไปอยู่ในวัดวาอารามสมทานศิลโบสถอันประกอบไปด้วยองค์8ปดประการชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่งในในระหว่างที่รักษาอุโบสถอยู่นั้นก็ฟังธรรมด้วยทำสมาธิภาวนาไปด้วย นี่สำหรับผู้ครองเรือนนะไออ, <c oughs> อุบายวิธีฝึกตนก็ถือโอกาสเจ็ดวันไปฝึกตนในวัดวาอารามสักครั้งหนึ่ง <c oughs> เดือนหนึ่งมีอยู่สี่ครั้งคนแต่ก่อนนักบ,บัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านบำเพ็ญมาแล้วข้อปฏิบัติเหล่านี้นะดังนั้นนะ่ยควรพากันรู้ แนวทางปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่พระพุทธเจ้าของเรานี่พระองค์เดียวหาม่ได้แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมาตัดสรู้ในโลกก็มีข้อวัดปฏิบัติเหมือนกันนี้เองนะก็มีให้ทานมีรักษาสินมีภาวนามีการฟังธรรมเหมือนกันนั่นแหละสำหรับผู้ที่มี อินทรียบารมีแก่กล้าก็ไม่พอใจอยู่ในเพียงข้อปฏิบัติเท่านั้นบะนี่ก็จึงเอาตัวเข้าบวชบนี่ถ้าเป็นผู้หญิงก็บวชเป็นชีนุ่งขาวห่มขาวสมทานสินแปดเป็นนิจจะสินไปแล้วก็ฟังธรรมภาวนา อุปธรรมบำรุงพระภิกษุสามเณรในสิ่งที่ในกิจที่ควรทำของตนของตนนี่สำหรับถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องออกบวชถ้ายังบวชห่มนุ่งเหลืองห่มเหลืองยังไม่ได้ก็นุ่งขาวห่มขาวโกนศีรษะไปกนรักษาศีลแปด เป็นนิจสินเช่นเดียวกันกับผู้หญิงเมื่ออบรมทนไปเห็นว่าใจมันเห็นผลแห่งการบวชใจมันดูดดื่มแล้วมันไม่มีถอยหลังแล้วอย่างนี้อุปชาอาจารย์ก็จะบวชพระให้ถ้าผู้ที่มีอายุยังไม่ครบพระก็บวชเป็นสามเณร <c oughs> เมื่อบวชมาแล้วก็มาทำข้อวัดปฏิบัติให้เข้มงวดกวดขันยิ่งกวัวที่ยังไม่ได้บวชเพราะมันเกี่ยวกับสิกขาบทวินยัยหลายมาตรกลาที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามมานั้นก็จะความสํารวมระวังก็จึงที่เข้ากลัวที่ไม่ได้บวชเป็นพระเป็นเนร เพราะฉะนั้นการบวชเป็นพระเป็นเลนนี่จึงได้อานิสงส์มากกลัวผู้ครองเลือนถ้าพูดถึงอานิสงส์ของการบวชนะนั่นแหละอานิสงส์ของการบวชนี่นอกจากได้วุญได้กุศลแล้วก็สามารถชำระอาสวะกิเลสให้น้อยเบาบางออกไปจากกิจใจได้ เดว่าสามารถละอาสวะกิเลสให้เบาบางออกไปจากกิจใจได้ได้ดีกว่าผู้ครองเรือนเพราะได้มีโอกาสเต็มที่สำหรับผู้ไม่ประมาทนะถ้าผู้ประมาทแล้วก็ยังว่านั่นแหละถึงจะบวชอยู่สักกี่พันษาก็ยังเอาชนะกิเลสหยาบๆไม่ได้ก็มีอยู่ถมไป <c oughs> ดังนั้นแหละ ข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่พระศาสดาก็ทรงแสดงไว้สำหรับคนทุกประเภททุกเพศทุกวัยทรงแสดงไว้หมดเลยเอ้าเป็นผู้ออกบวชไม่ได้เป็นครือขัดครองเลือนก็ทรงแสดงข้อปฏิบัติสามประการ แนะนำให้ทำบุญบริจาคทานด้วยวัตถุสิ่งของที่ตนแสวงหามาได้โดยทางที่ชอบไม่หวงไว้บริโภคจำเพาะผู้เดียวเพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ใช่เกิดมาคนเดียวมันเกิดมาอยู่ในชุมนุมชนหมู่ใหญ่เรียกว่าอยู่ในที่แวดล้อมของคนหมู่มาก ดังนั้นจะมาเห็นแต่แก่ตัวฝ่ายเดียวไม่เห็นแก่หมู่แก่คณะไม่เห็นแก่ท่านผู้มีพระคุณเช่นนี้นั้นผู้นั้นย่อมจะอยู่มีชีวิตเป็นอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะจะไปขอร้องใครช่วยเหลือเกือ้อกูลในเวลาตนมีอุปสรรคขัดข้องอะไรขึ้นมานี่เพื่อนก็ไม่ช่วยคนที่เห็นแก่ตัวไม่มีการเผื่อแผ่เลยอย่างนี้นะ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นอย่างนี้จึงได้แนะนำพุทธบริษัททั้งหลายทำบุญบริจาคทานนอกจากาสละเข้าของเงินทองสงเคราะห์ส,ง,สงหาวงสาคณาญาติมิตรสหายที่ควรให้ควรบริจาคแล้วก็ยังมีการบริจาคทานแก ท่านผู้มีพระคุณแก่ตนเช่นมารดาบิดาครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกการบริจาคทานแก่พระสงฆ์สามเณรนี่นกอกจากว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลส่วนตัวแล้ว ก็ยังเป็นการต่ออายุของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปให้ยืนยาวนานต่อไปเพราะว่าผู้ที่จะรักษาพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปได้ก็ได้กไดแก่บริษัทสี่เล่าคือภิกษุสามเณรอุบาสิกาภิกษุสามเณรไม่ได้ทำนาทำสวนไม่ได้ทำการค้าขาย ไม่มีสมบัติอะไร <c oughs> พอที่จะมาเลี้ยงชีพด้วยตนเองได้ต้องอาศัยปัจจัยจากทายกทายิกาผู้ครองเลือนบริจาคมาก็จึงเป็นอยู่ไปได้จึงประพฤติพรหมจรรย์ไปได้ <c oughs> ดังนั้นการที่พุทธศาสนาจะมั่นคงยั่งยืนเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มากไปได้ก็อาศัย บริษัทสี่เราพร้อมใจกันอุปถรัรมภำรุงตามหน้าที่ของตนหน้าที่ของทาย,ยกทาย,ยิกาก็ขวนขวายหาปัจจัยสี่มีอาหารและวินทบาทเป็นต้นนั่นเองเมื่อมีปัจจัยสี่เหล่านั้นมาแล้วก็แบ่งกินบ้างแบ่งทานบ้างอย่างนี้แหละฝ่ <c oughs> ายพระภิกษุสามนเณร เมื่อได้บวชเข้ามาแล้วก็สำนึกถึงหน้าที่ของตนว่าหน้าที่ของผู้บวชเข้ามามีอย่างไรบ้างพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ทำอะไรบ้างไม่ให้พูดยังไงบ้างแล้วทรงพระอนุญาตให้ทำตามอย่างไรบ้างอย่างนี้เราก็ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเพราะว่าใน พระวินัยเนี่ยมีทั้งข้อห้ามมีทั้งข้อทรงอนุญาตเช่นอย่างว่าทรงอนุญาตให้เก็บเภสัชท,ทั้งห้ามเาีเนยใสยเนยข้นน้ำมันน้ำพึ่งน้ำอ้อยนี่ไว้ฉันได้เจ็ดวันเนี่ยอย่างนี้เก็บไว้แล้วฉันได้ทั้งไม่เลือกการเวลาอันนี้นะอย่างนี้แหละที่ทรงอนุญาต แต่ถ้าเลยเจ็ดวันไปแล้วต้องสละสำหรับพระภิกษุเก็บไปอีกต่อไปก็มีโทษอย่างนี้และอื่นอื่นอีกผู้ศึกษาพระวินัยก็ย่อมรู้ในข้ออนุญาตแล้วก็รู้ในข้อห้ามอย่างนี้แหละเป็นพระภิกษุสามเณรก็ต้องศึกษาในสีขาบทของตนให้รู้ให้เข้าใจโดยท่องแท่แล้วก็พยายามสำรวมระวัง ข้อที่ทรงบัญญัติห้ามไม่ล่วงเกินข้อสิ่งใดที่ทรงอนุญาตก็จึงค่อยทำไปผู้เพียทายกทายิกาก็ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามไว้เหมือนกันแต่ว่าสิกขาบทที่ห้ามไว้นั้นมันก็มีน้อยกล่านักบวชเรียกว่าทรงบัญญัติห้าม เป็นขั้นตอนไปเช่นอย่างว่าสินห้าอย่างนี้นะอันนี้มื่ก็เป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นเลยเพราะสินห้านี่ทรงบัญญัติห้ามไม่ให้ล่วงเกินก็เพราะว่าเมื่อใครล่วงเกินเข้าไปแล้วมันก็เป็นบาปมันเป็นบาปก็จึงได้ทรงบัญญัติจากัดไปเพียงห้าข้อนี่แหละเพราะว่า หข้อนี้ไอ้บรรดาบาปทั้งหลายในโลกอันนี้นะมันก็มีอยู่ห้าประการนี้เองแหละส่วนใหญ่นะ,ะหลักของของบาปนะแต่ทีนี้ส่วนปีกย่อยเนะีมันก็มีออกไปจากนี่แหละออกไปจากสินห้าข้อนี้เองนะ <c oughs> เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เจ้าจึงได้ทรงบัญญัติ สิกขาบทห้ามไว้ห้าประการนี้สำหรับผู้ครองเรือนเป็นอย่างนั้นทีนี้นเมื่อมีศรัทธาแรงกล้าขึ้นไปขัวนั้นก็เอาสมทานศินุโบโสดไปดังกล่าวมาแล้วนั่นเนี่เป็นขั้นตอนไปอย่างนั้นสำหรับทายกทายิกาจนตลอดจนตลอดถึงมาได้นุ่งขาวหมขาวโกนผมโคนคิ้วอะไรเข้าไปอย่างนี้สำหรับผู้หญิงแล้วก็ คงจะสิ้นสุดลงนั้นแหละการบวชแต่สำหรับผู้ชายแล้วก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปบวชเป็นพระภิกษุสามเณรต่อไป <c oughs> ข้อปฏิบัติทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นสันเลขาปฏิบัติแต่ว่าเป็นการขัดเกลากิเลสตัณหาอาวิชชาทั้งหลายให้น้อยเบาบางออกไปจากกิจใจ ถ้าผู้ใดสมัคานมั่นในใจไม่ล่วงเกินในข้อห้ามข้ออันใดที่ทรงอนุญาตก็ทำตามไปอย่างนี้แล้วก็ผู้นั้นจักเป็นผู้ไม่มีโทษติดตัวจักไม่มีบาปติดตัวเป็นเป็นพระภิกษุสามเณรนีน่เป็นอุดมเภศเป็นเพศอันอุดมเป็นที่กราบที่ไหว้สักการบ,บูชาของทายกทายิกา ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงบัญญัติห้ามความประพฤติไว้หลายอย่างเพื่อให้มีความประพฤติเรียบร้อยดีมีจัญญามารยาทดีกว่าผู้ครองเลือนถ้าไม่เช่นนั้นแล้วทายกทายิกาก็จะไม่ยินดีกราบไหว้สักการบูชาเช่นอย่างเป็นพระภิกษุสามเณรมาเนี่ย ยังแสดงบทบาทแห่งความโกรธโมโหโท,โ,ทโสอะไรออกมาให้ททยยกททยกาได้เห็นอย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นใครเขาจะไปยินดีกราบไหว้เพราะเป็นพระคำว่าพระนี่เป็นผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐในที่นี้ต้องไม่เบียดเบียนใครการแสดงความโกรธออกนั้นนะมันเป็นการแสดงถึงความเบียดเบียนเป็นอย่างนั้นฉะนั้นจะเป็นพระไม่ได้ จะเป็นพระโดยคุณธรรมไม่ได้เลยเป็นพระได้แต่สมมุติตั้งแต่ผ้าเหลืองเท่านั้นเอง <c oughs> แล้วก็ยังสะสมอะไรต่ออะไรอยู่เหมือนอย่างคารวะวิสัยอย่างนี้นะถ้าหากว่าพระภิกษุสองสามอนเนรูปไหนไปสะสมปัจจัยเครื่องอาศัยไว้มาก เกินประมาณอย่างนี้ชาวบ้านเห็นเขาก็คลายศรัทธาเลื่อมใสลงเขาก็ไม่ยินดีที่จะกราบจะไหวไม่ยินดีที่จะถวายทายทานต่างๆถ้าว่าพระภิกษุสามเณรประพฤติอย่างนี้เป็นส่วนมากแล้วพุทธศาสนาก็จะเสื่อมไปโดยเร็วที่สุดเลยทีเดียวจะไม่ตั้งยั่งยืนอยู่ได้เพราะว่าเมื่อทาย,ยุทายิการไม่เลื่อมใสในพระแล้วไม่ ทำบุญบริจาคทานแล้วนี้พระก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องศึกออกไปทำมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองไปอย่างนั้นเนี่ยวัดวาอารามนี่ถ้าขาดพระภิกษุสามเณรอยู่อาศัยแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรเลยนั่นแหละพุทธศาสนาจะเส่อมไปได้ก็เพราะบริษัทสี่เล่านี้แหละไม่พร้อมใจกันปฏิบัติตามธรรมตามวินยัย ตามหน้าที่ของตนของตนให้เต็มที่หมายความว่าอย่างนั้นพุทธศาสนาจึงได้เสื่อมไปดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ขอให้พากันตั้งอ,อกตั้งใจทำหน้าที่ของตนของตนให้สมบูรณ์ให้เต็มที่หน้าที่ของภิกษุสามเณรก็สำรวมในธรรมนวินัยให ข้งงวดกวดขันอย่างเต็มที่สำรวมจัญญามรารยาทไทละมุนละไมยอย่าไปแสดงความโมโหโทโสอะไรกับใครต้องมีขันติธรรมอดกลั้นต่อคําด่าว่าเสียดสีต่อคํากระทบกระทั่งต่งตงตงางๆธรรมดาเป็นพระเป็นเนรนะต้องมีขันติธรรมอยู่ในใจเป็นเครื่องประดับใจเช่นนี้มันจึงจะเป็น ที่น่าเรื่อมใสนับถือของทายกทายิกานี่เพึ่งเข้าใจอก็อนในเมื่อพระภิกษุสามเณรยังละกิเลสไม่หมดนี่นะมันก็ต้องอาศัยความอดทนแหละอดกั้นไม่ให้กิเลสมันมีอำนาจเหนือจิตใจได้เราอาศัยความอดแหละไปก่อนเมื่อเรายังละมัน ยังถอนรากของมันไม่ได้อย่างนี้แหละ <c oughs> แม้เป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันมีกิเลสเหล่านี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอนเรื่องความอดทนนี่นะมันจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ก็ต้องเอาไปใช้ไปสร้างขันตีความอดทนนี้ให้เกิดมีขึ้นในตนให้ได้ ถ้าใครไม่สร้างความอดทนนี้ให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วผู้นั้นก็จะละความชั่วไม่ได้เลยละความโลภความโกรธความหลงโมนี้ให้เบาบางไปไม่ได้เลยแม้จะมีปัญญาอย่างไรก็ตามถ้าไม่มีความอดทนนี้ประกอบด้วยแล้วไม่ได้เช่นอย่างว่าเมื่อมีเรื่องไม่ดีไม่งามกระทบกระทั่งเข้ามา มันจะโกรธอย่างนี้นะอดกั้นลงไว้ไม่โกรธมันอย่างนี้เมื่อไม่โกรธมันได้อย่างนั้นแล้วใจมันก็เป็นปกติภายหลังมาจึงก็ยใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษแห่งความโกรธนั้นบัดน,นี้นะไอความโกรธนี่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็นหน้าที่ของปัญญาจะพึ่งสอดส่องมองเห็น ก็เมื่อมันเห็นโทษแห่งความโกรธด้วยอำนาจแห่งปัญญาอย่างนั้นแล้วมันก็จะละความโกรธนี้ให้เบาบางไปเรื่อยๆแล้วแบบนี้นะจะไม่สะสมความโกรธนี้ไว้เลยถ้าใครไม่ใช้ปัญญาพิจารณากิเลสแต่ละอย่างละอย่างนี่ไม่เห็นโทษของมันไม่เบื่อหน่ายมันแล้วละมันไม่ได้พูดอย่างสั้นๆเป็นอย่างนั้น พระาะว่ากิเลสเหล่านี้นะก็ใจต่างห่ากนี้เป็นผู้สร้างมันขึ้นมาไม่ใช่ว่ามันเกิดเองเป็นเองอะไม่ใช่อะใจชอบใจกับกิเลสเหล่านั้นก็สร้างมันขึ้นมาอย่างนี้ทีนี้เมื่อใจนี้ไม่เบื่อมันไม่เห็นโทษของมันจะไปละมันได้ยังไงอะ่ะตัวเองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาคิดดูให้ดีไม่มีใครสร้างให้นะตนเองสร้างเอา เช่นอย่างว่าเมื่อใครแสดงกิริยามารยาทไม่ให้พออกพอใจแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเลยม่นก็โกรธขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนี่คนส่วนมากมากเกือไปโทษคนอื่นนั่นแหละอออคนนั้นนะมาทําให้เราโกรธใช่ปะคนนี้นะทําให้เราเสียใจโอยอ,อย่างนี้แหละอ้าวเราจะไปห้ามเขาได้ยังไงอ่ะหม ก็คิดดูสิคนทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้ใครจะไปเที่ยวห้ามใครไม่ทำความชั่วพูดชั่วอะไรเนะี่ยจะไปห้ามได้ยังไงนั่นหลยข้อสำคัญพระพุทธเจ้ายังสอนให้คนเรานั้นห้ามตัวเองนี่ให้มันได้เพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปห้ามผู้อื่นไม่ให้ทำอะไรกับเราในทางที่ดีหรือที่ชั่วอย่างนี้เราเราจะไปห้ามไม่ได้เลย ดังนั้นทางที่ดีเราต้องมาห้ามใจตัวเองเนี่ยให้มันได้เมื่อตอนเองห้ามใจตัวเองได้ไม่ให้โกรธใครไม่ให้อิจฉาริษยาเบียดเบียนใครแล้วอย่างนี้นะใครก็ไม่กล้าที่จะมาเบียดเบียนตนนะเพราะว่าตนไม่ได้ทําอะไรให้เขาเจ็บอกเก็บใจเลยไม่ได้พูดอะไรเสียบแทงกิจใจคนอื่นให้เสียอกเสียใจเลยอย่างนี้นะใครจะมากล้า ทำไม่ดีไม่งามต่อตนน,ะนั่นแหละข้อสําคัญยังว่าควรเราต้องมาห้ามใจตัวเองต้องฝึกใจตัวเองนี่ให้มันหนักแน่นอยู่ในขันติธรรมให้มันหนักแน่นอยู่ในเมตตากรุณาทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างนี้นะมันก็ด้วยอำนาจแห่งคุณธรรมเหล่านี้แหละ แม้ว่าจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนคนทั้งหลายได้พบได้เห็นเข้ามีแต่คนเอ็นดูกรุณาไม่มีใครคิดเกลียดชังรังเกียจแต่อย่างใดเพราะอาศัยคุณธรรมเหล่านี้แหะมันมีอยู่ในจิตใจของคนใดแล้วก็ย่อมแสดงออกอย่างนั้นเแหละถ้าคนใดนะ่ะมันสะสมความโกรธความ อิจฉานิสยางต่างนี้ไว้ในใจให้มากมากแล้วแม้จะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนคนทั้งหลายเห็นเขา้าแม้ไม่ทันได้พูดอะไรกันมันก็รู้สึกตะคิดตะขวงใจแล้วเอ๊ะคนนี้มันดูน่าเกลียดเหลือเกินวะนี่เป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพันี้เมื่อเป็นเช่นนั้นน่ะไปพูดอะไรทําอะไรกับใครนี่เขาไม่ไม่มีใครเขายินดีด้วยเลยอื มันจะเป็นไปเพื่อความทะเลาะวิวาทพิดเถียงกันไปอย่างนั้นเน่ย <c oughs> เพราะฉะนั้นอย่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะมันเกิดจากดวงจิตนี้แท้ๆนะ <c oughs> ดังนั้นให้พึ่งพาการฝึก,กจิตใจอันนี้ให้มันตั้งมั่นอยู่ในฐานการให้การบริจาคเสมอนอกจากให้วัตถุสิ่งของแล้วก็ให้อภัยอภัยทาน ต่อบุคคลที่มาล่วงเกินตนเช่นมาดามายกโทษเป็นต้นเนี่ยเราให้อภัยไปอย่าไปโกรธตอบให้ใจมันตั้งมั่นอยู่ในอภัยทานเหล่านี้เรื่อยไปฝึก,กจิตใจมันตั้งมั่นอยู่ในความเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณาป่าถนาให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้า ไม่ปรารถนาที่จะเบียดเบียนใครล้างผ่านชีวิตของใครเลยนี่ฝึก,กจิตให้มันตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมเหล่านี้เดี๋ยพยายามฝึกฝนอบรมจิตนี้ให้มันสงบจากความรักความชังความหลงความเมาไปในของไม่เป็นสาระแก่นสารนั้นเช่นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสในโลกเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเลยผู้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงผู้ภาวนาก็จะต้องละจะต้องละความยินดีพอใจในอารมณ์เหล่านี้ให้มันห่างออกไปจากกิตใจของตนโดยมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วมันย่อมมีความแปรพนแตกดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่จะตั้งยั่งยืนอยู่ได้ <c oughs> มันมีตั้งอยู่ได้แต่ในในธรรมชาติที่ไม่มีเกิดไม่มีดับเท่านั้นแหละท่านกล่าวว่าพระนิพพานนะนั่นแหละพระนิพพานเท่านั้นแหละไม่มีเกิดไม่มีดับนอกจากพระนิพพานไปแล้วมีเกิดขึ้นแล้วดับไปทั้งนั้นเลยให้พากันพิจารณาให้มันเห็นอย่างนี้ เมื่อผูใ้ใดพี่นาเห็นอย่างนี้แล้วเขาก็น้อมใจไปในทางพระนิพพานบันนี้นะนั่นเนี่ยเราทําบุญให้ทานรักษาสินภาวนาอะไรก็น้อมใจไปเพื่อพระนิพพานบันนี้ไม่ได้น้อมใจไปเพื่ออย่างอื่นน้อมใจไปเพื่อความสงบเพื่อความระงับจากอาสวะกิเลสทั้งหลายซึ่งเป็นเครื่องน่วงเหนียวชีวิตจิตใจอันนี้ให้คล่องอยู่ในโลกเสน ทุกแสนทรมานอันนี้นี่เราน้อมใจไปเพื่อความสงบระง,งับให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปความสงบระง,งับนี่แหละเป็นสายของะนิพานมันพยายามทำใจสงบไปเรื่อยๆไปมันก็ใกล้ต่อะนิพานเข้าไปเรื่อยๆดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้